คุณ Tim Cook CEO ของบริษัท Apple นะครับ
ครับ
ก็เลยอายุเกษียณมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
กำลังจะคิดว่าน่าจะออกจากตำแหน่งภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ก็ถึงเวลาที่บริษัท Apple
ครับ
จะต้องจริงจังกับการหาตัวแทนที่จะมาเป็น CEO ต่อจาก Tim Cook ครับ พี่หลามมี สาม ช่อง เรื่อง ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง สาม ช่องนะครับ
แหมกำลังหาทางลงแล้วคุณ Tim Cook
ใช่ คือเขาก็อยู่โอเวอร์เกษียณมาหลายปี
ครับ อืม
นะฮะ แต่ปีหน้านี้น่าจะเอาไม่อยู่ละ
ใช่เขาบอกว่า
น่าจะอยากพักผ่อนเต็มที่ละ
Tim Cook คาดว่าจะลงจากตำแหน่งอย่างเร็วสุดคือปีหน้าตามรายงานของ
ครับผม
Financial Times นะครับ
ใช่
แล้วก็บอกว่าเขากำลังตอนนี้ภายใน Apple น่ะก็กำลังเฟ้นหาเลยนะพี่ผู้สืบทอดตำแหน่ง
อืม
CEO อย่างเป็นทางการ
ใช่ เฉพาะคนในที่ถูกเล็งๆเอาไว้ที่จะขึ้นมาแทน
ครับ
Tim Cook เนี่ย มีหลายคนนะ
ใช่
อ่ามีใครบ้างคุณลองยกตัวอย่างดู
มีคุณ John Ternus
อ่า
เนี่ยอันนี้คือตัวเต็งเลย
เต็งหนึ่ง
ใช่เป็นรองประธานอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมฮาร์ดแวร์
โอ้โห
นี่เขาบอกว่าเป็นผู้มีโอกาสสูงสุดในการเป็น CEO Apple คนใหม่เลย
ใช่ใช่นะฮะ ในเชิงเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอ่าในเชิงโครงสร้าง
ครับ
ของบริษัท Apple
อืม
รวมไปถึงคนข้างนอกและคนที่เป็นพนักงาน Apple ด้วย เขายินดีมาก ๆ ที่จะให้ John Ternus
ครับ
ขึ้นมาเป็น
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
John Ternus เนี่ยเป็นประธานอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมฮาร์ดแวร์คือเขาอยู่ทางฝั่ง
ฮาร์ดแวร์
Product
ครับอุ้ยผ่านมือผ่านมือเขาหมดเลยนะ
Apple เนี่ย ใช่ Apple เนี่ยมันจะเดินหน้าเนี่ยต้องมี Product เป็นตัวนำ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยสิ้นยุคสตีฟ จ็อบส์เนี่ยสตีฟ จ็อบส์คือฝ่าย Product เลย
ฝ่าย product
นั่งออกคลอดลูกทุก Product ออกมาด้วยตัวเอง นั่งปรับแต่งด้วยตัวเอง
ครับผม
พอมาเป็น Tim Cook เป็นไงฮะ เป็นเข้าสู่ Apple ยุคการตลาด
การตลาดเนาะอืม
อ่าใช่ไหม ไปแบบว่า Economy of Scale ไปผลิตจีนนู่นนี่นั่นผลิตสินค้านู่นนี่นั่น
เอาสเกลอ่า ครับ สั่งล็อตเยอะๆอืม
อ่า เน้นขายแต่ไม่เน้นดีไซน์ใหม่
อืม
เราก็เลยโดน Apple หน้าเดิมเนี่ย iPhone หน้าเดิมตั้งแต่ iPhone สี่ เอส จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนี่คือผลงานของ Tim Cook
ไอ้คุณว่าเขาไม่ได้นี่เขาเปลี่ยนดีไซน์ให้แล้วไงรุ่นล่าสุดเนี่ย
เปลี่ยน
เอ้ยเอ้ยคุณยังคุณยัง
ไม่ใช่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้เขาเปลี่ยนนิดเดียวเขาเปลี่ยนนิดเดียว
โอเคครับผม
นะฮะแต่อย่างคุณ John Ternus เนี่ยถ้ามาถือหัวเรือ Apple เนี่ย
ครับ อืม
Apple อาจจะหันมาเน้นในเรื่องของ Product และดีไซน์และความสามารถของฮาร์ดแวร์มากขึ้น
ใช่ครับเพราะคนนี้นี่มีชื่อนะพี่ไอเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกเรา
ครับ
เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว
อะไรครับ
นี่ครับ Apple Silicon เอ็ม วัน
คนนี้เป็นคนทำ Apple Silicon
ถูกต้องครับ
ไอ้ยา
คนนี้เลย
สุดยอดเลย
คือแหมคนที่เราเราเคยใช้ MacBook Air รุ่นแบบ Intel Base อะไรอย่างนี้เนาะ
ฮะ ครับ
คือสมัยนั้นมันก็แบบเออเร็วแหละประมาณนึง
ฮะ
แต่พอพอเปลี่ยนมาเป็น MacBook Air เอ็ม วัน ตัวนี้
เออแรงเลย
โอ้โห คนละเรื่องพี่
ใช่ครับแล้วมันมีคนอื่นๆอีกที่เป็นแคนดิเดตแต่ว่าไม่โดดเด่นเท่า
ครับผม
John Ternus
เขาเขาเต็งกันไว้เลยพี่เขาเก่งกันไว้เลยว่า John Ternus เนี่ย โอกาสสูงสุด
อ่า
อืม
นะฮะเพราะมันมีเรื่องนี้ครับที่อะไรเนี่ยเจฟวิลเลียม
เจฟวิลเลียม
นะฮะ คนนี้ก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดต
เป็นหนึ่งในตัวเต็ง
นะฮะอยู่ดีๆคุณเจฟวิลเลียมเมก็ชิงเกษียณไปก่อน Tim Cook
<laughs> ก็อยู่ๆก็ไปไม่ไม่รอ
ก็ Tim Cook เลยเลยเวลาที่เกษียณไปตั้งนานจนเจฟวิลเลียมบอกแหม ผมจะได้เป็นสักปีหนึ่งก็ยังดีนี่ไม่ทันแล้วกูเกษียณแล้วกัน
ครับผม อืม
นะฮะ <laughs> ก็เลยมีหลายคนนะครับที่หลุดออกไป
ครับผม
นะฮะรวมไปถึงตำแหน่งที่มันไม่แน่นอนอย่างทางฝั่ง Financial เนี่ยทางฝั่งการตลาดเนี่ย
ครับ อืม
ก็คือคุณลูค่า
มาเอสทรีอ่า
มาเอสตรี คุณลูค่ามาเอสตรีตอนนี้สั่นคลอน
ครับ
เพราะว่าอะไรมีข่าวว่าเฟอร์รารี่จะดึงตัวไป
อ๋อ
นอกเรื่องนิดนึงนะ
นอกเรื่องนิดหนึ่ง
คือไอ้ผู้บริหาร ซี อี โอ เฟอร์รารี่อ่ะ
<laughs> ครับ
มันลาออกกันทันหัน
ลาออกกันทัน
แล้วก็มีข่าวว่าลูค่ามาเอสตรี ที่เป็น ซี เอฟ โอ ของ Apple
ครับ
อาจจะถูกดึงตัวไป เพราะฉะนั้น
กับอีกคนหนึ่ง
ไอ้ลูค่ามาเอสตรีก็เลยบอกว่างั้น Apple ก็ไม่เลือกคุณแน่นอนเพราะคุณกำลังจะโดนสอยแล้ว
อืม
กับอีกคนนึงครับที่อาจจะได้เป็น ซี อี โอ ของ Ferrari ช็อกโลกมากๆ
เนาะ
เขาคือโจนาธานไอฟ์
อ่านข่าว
เดี๋ยว
งงมากพี่พี่จอห์นไอฟ์โจนี่ไอฟ์ไปยังไงครับพี่
อีกหน่อยเนี่ยคนขับ Ferrari เขาจะมินิมอลแล้วเหรอครับ
ครับ ยังไง
เจอโจนาธานไอฟ์เข้าไป Ferrari อาจจะเป็นสีเทาๆเป็น
อืม
metallic เป็นเรียบๆเป็นโค้ง
อ๋อไม่แน่นะอาจจะเป็นยุคใหม่ของเฟอร์รารี่ไง
ๆเฮ้ย
หรูกว่าเดิมเรียบกว่าเดิมนี่
โอ้โหผมละช็อกเลย ดึงเอา ซี เอฟ
เออ
โอ Apple ไปเป็น ซี อี โอ ไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ดึงโจนาธานไอฟ์ไปเป็น ซี อี โอ Ferrari นี่ผมงงมาก
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสินะฮะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
จริงพี่
นะครับทีนี้เราก็รอดูกันครับว่าปีหน้า
อืม
Apple จะเลือกใคร
เนาะ
จะเป็น John Ternus จริงหรือไม่ หรืออาจจะไปดึงโจนาธานไอฟ์กลับมาตามสัญญาที่ให้ไว้กับสตีฟ
เอ้ย
จ็อบส์
ยังกลับมาอีกเหรอคุณโจนี่ไอฟ์เนี่ย
กลับมาเป็น ซี อี โอ
โอ้โห
โอ้โหถ้าถ้าโจนาธานไอฟ์เป็น
เออเออเออ
ซี อี โอ Apple นะ สนุกเลย
จริง
คราวนี้คุณจะเห็นดีไซน์ประหลาดๆออกมาเต็ม
ดีไซน์ล้ำๆอ่ะ <laughs> ดีไซน์ที่แบบหลุดยุคหลุดสมัยไปนิด
แต่ผมเชียร์นะผมเชียร์ผมผมไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์ของคุณ
ครับผม
John Ternus มาก
ครับ
จริงๆผมเชียร์ให้คนเก่าๆขึ้นมาเสียดายเจ็ดทหารเสือ
อืมเจ็ดหางเสือใช่ไหม
ที่สมัยก่อนเนี่ยเปิดตัว iPhone มากับสตีฟ จ็อบส์
ครับ
เคกฟิเดลิกี้อย่างเงี้ย
อ่า
นะฮะคนคนนี้หน้ามา
ไอ้คุณคุณเคเขาก็ยังอยู่นี่
เค้กก็ยังอยู่
ใช่ไหมออก present ทุกปี
เขาจะอาวุโสหมดแล้วเพราะว่าก่อนเขาเนี่ยที่นั่นน่ะน่าจะลาออกไปหมดแล้วมันมีคนหนึ่งอ่ะที่ทำ Apple ที วี อ่ะที่คนตัวพุงใหญ่ๆอ่ะชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ขอโทษที
ครับ เออจำชื่อไม่ได้
คนคนนั้นอ่ะ อันนั้นน่ะมาเฟีย Apple เลยนะ
ครับ
มันแต่งตัวแบบใส่เสื้อหลุยอ่ะเดินอยู่ในออฟฟิศอ่ะ
เออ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 
แล้วมันแบบไม่มีใครทำอะไรมันได้อ่ะ
character เด่นมากคนนี้
เออคนนั้นอ่ะโอ้ไอ้คนนั้นก็อยู่ไม่ไหวก็ออกไปแล้ว แล้วน่าจะเหลือคุณเครกนี่แหละเก่าแก่สุด
โอ้ ครับ
ที่เหลือนี่ดาวรุ่งดวงใหม่หมดเลย
เนี่ยศึกชิงตำแหน่งเลือกคงคงจาง
อ่า นะฮะ รอดูว่าใครจะได้มาขี่ม้า Apple ในปี สองพันยี่สิบหก